สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็มีไม้ฤาษีผสมนะคะ กระถาง 6 นิ้วมาแบ่งปันกันนะคะ กระถางแรกนะคะมีลักษณะลายเป็นลายพรางนะคะ พอน้องกัดสีแล้วนะคะ น้องก็จะมีสีสันที่สดใสมากเลยนะคะ กระถางต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นกระถางสีชมพูนะคะ น้องมีแตกพุ่มแข็งแรงแล้วนะคะ แตกพุ่มเต็มกระถางเลย สีหวานมากค่ะ สีชมพูสวยงาม ขอบจะเป็นสีเขียว กระถางต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้ที่ยังไม่กัดสีนะคะ ถ้ากัดสีแล้วน้องจะเป็นสีชมพูนะคะ สวยงามมากนะคะสำหรับตัวนี้ แต่แตกพุ่มเต็มกระถางสวยงามมากค่ะ กระถางต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็จะยังไม่กัดสีนะคะ ถ้ากัดสีแล้วน้องจะมีสีแดงสีขาวนะคะ สีเขียวนะคะ ปะปนไปสวยนะคะสำหรับสีนี้ กระถางต่อไปตัวนี้ก็กัดสีมา 50% แล้วนะคะ ตัวนี้ก็สวยเหมือนกัน แตกพุ่มเต็มกระถางเลยนะคะ กระถาง 6 นิ้วนะคะ ราคา 50 บาทนะคะทุกคน สวยงามมากค่ะ แต่ละกระถาง แตกพุ่มเต็มกระถางเลยนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นสีชมพูนะคะ สวยเหมือนกันค่ะ สีชมพูอ่อน ขอบเป็นสีเขียวนะคะ ตัวนี้เป็นสีชมพูอ่อนถึงโอรส ตัวต่อมาตัวนี้นะคะ พื้นใบก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็แซมด้วยประกาย หลายสีเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้สวยเป็นอีกกระถางหนึ่ง